สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมนะพี่นะวันนี้นะครับมาแล้วนะพี่นะ บวกค่าส่ง50 บาทนะครับพี่นะหลักร้อยทุกองค์นะครับนี่ วันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อยากชมรายการใดนะพี่นะพิมพ์ข้อความมาได้นะครับ นี่สวยๆเลยนะพี่นะนี่เหรียญกรมอาจารย์ฟั่นนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับพี่ๆมานะครับในยาม ดึกหน่อยนะพี่นะ2 ทุ่มเพิ่งเลิกงานนะครับ วันนี้มาไลฟ์สดนะครับฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะครับพี่นะ นี่ มาไลฟ์สดนี่ดีกว่า นะครับนี่เหรียญหลวงพ่อหน่ายนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อหน่ายเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับเหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะพี่นะ พระนครศรีอยุธยาเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆนะพี่เนี่ย เอาค่าส่ง50 บาทนะครับนี่อันนี้400 บาทนะพี่นะ400 บาทนะครับได้ไหม นะครับใครมีราคาก็ต่อรองกันได้นะพี่นะเนี่ยเอา400 บาทนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อหน่ายนะพี่ อยากชมรายการใดสอบถามได้นะครับพี่นะ มากันใน ยาม 2 ทุ่มจะครึ่งนะพี่นะสวัสดีพี่ๆทั้งหมดนะครับ64ท่านนะพี่นะ สวัสดีนะครับผม สนใจก็ติดต่อแอดไลน์ได้นะครับพี่นะ 0992107401 นะครับหากภาพนะครับไม่ชัดเจนแต่อย่างใดนะพี่นะนี่สนใจนะครับ 0992107401 นะครับแอด ID เบอร์โทรได้นะครับพี่นะสนใจรายการใดพระ รุ่นไหนนะพี่นะสอบถามเข้ามาได้นะครับ นะพี่นะสอบถามกันได้นะครับพี่นะนี่ อันนี้เหรียญหล่อนะพี่นะเนี่ยได้มาอย่างงี้นะพี่นะอันนี้เอา300ได้ไหมพี่นะ300เอา300บาทนะครับเนี่ยค่าส่ง50บาทนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะพี่นะนี่เก่าๆ นะครับผม สนใจก็ลองดูนะพี่นะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเนี่ยน้องไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยพี่ นะครับผม สมเด็จก็มีนะนี่พระสมเด็จ นี่ พระสมเด็จนะครับพี่นะนี่ค่าส่ง50บาทนะพี่นะสนใจรายการใดก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม หรือจะให้น้องไล่ไปก็ได้นะค่อยๆไล่ไปนะครับผมนี่ เต่านะพี่นะเต่าเนื้อสังกษัตริย์นี่หลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะพี่นะเลี่ยมหนาๆเลยเนี่ย นะครับนี่เลี่ยมหนาๆเลยพี่ เนี่ยเปิดเอาทุกองค์เลยแล้วกันนะพี่นะ400บาทนะครับใครมีราคาก็ว่ากันมานะพี่นะ400บาทนะครับค่าส่ง50บาทนะพี่นะนี่เพราะน้องทำประกันจัดส่งสินค้าให้ทุกชิ้นนะครับผมนี่ เต่าเนื้อสังกษัตริย์นะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะพี่นะเอา400บาทในเลี่ยมวินเทจหนาๆเนี่ย นะครับผม เอา400นะครับอันนี้เอา300นะพี่นะแจ้งไปแล้วนะครับนี่ต่อมานะครับเหรียญหน้าซ้อนหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะพี่นะ เนื้อทองแดงนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับเนี่ย นะครับผมเนี่ยเอา400บาทนะพี่นะเผื่อ พี่ๆมีมุมมีทางไปต่อกันได้นะครับผมนี่เอา400บาทค่าจัดส่ง50บาทนะครับผม เหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะ ภาพรูปภาพไม่ชัดเจนก็ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะ นี่สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับทั้ง228ท่านนะครับผม เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดเนื้อทองแดงนะครับพี่นี่สวยๆเลย นี่เอา400บาทนะครับค่าจัดส่ง50บาทนะพี่นะเพราะว่าน้องทำประกัน สินค้าให้ทุกชิ้นนะครับทำประกันสินค้าในการจัดส่งทุกชิ้นเนาะพี่เนาะหากหายหรือว่า เสียหายอะไรนะพี่นะจะได้ ทางขนส่งรับผิดชอบให้นะพี่นะนี่ นะครับนี่เอา400บาทนะครับเหรียญน้ำเต้านะพี่นะหลวงปู่ทวดนะครับ ลักษณะนี้นะพี่นะ วันเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อกันวัดพระญาติเนื้อทองแดง นะพี่นะเนี่ย เหรียญคมเลยนะพี่ดูดิ เสมาคมนะครับเนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะพี่นะ ดูดิ นะครับคอมเมนต์ได้นะครับพี่นะ นะครับผมนี่สวยๆเลยนะพี่ นะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคุณจิรเดชอยู่สุขนะครับอะไรให้ราคา10,000องค์ไหนครับพี่ติดต่อไลน์ผมหน่อยสิเนี่ย นะครับให้10,000จริงป่ะพี่ นะครับผม นี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับพี่นะนี่ นะครับผม ให้10,000องค์ไหนครับพี่นะติดต่อไลน์ได้นะครับ0992107401นะพี่นะแอด ID ไลน์มาได้นะครับ นะครับผมนี่สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่รูปหล่อรูปภาพถ่ายนะพี่นะหลวงพ่อเดิมเนี่ยอัดกระจกนะครับ ค่าส่ง50 บาทนะครับพี่นะ นี่ สนใจรายการไหนก็ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะถ้ารูป ในการไลฟ์วิดีโอไม่ชัดเจนนะครับพี่ นี่เป็นกีบบัวนะพี่นะน่าจะเป็นกีบบัวนะครับเนี่ย สวยนะพี่นะเนี่ยองค์นี้ นะครับ นะครับผมพี่ๆนะครับท่านใดอยากชมรายการใดนะพี่นะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ นี่ นะครับนี่400 บาทนะครับค่าจัดส่ง50 บาทนะพี่นะ ค่าจัดส่ง50 บาทนะครับผม สนใจสอบถามเข้ามาได้นะเยอะนะพี่นะพระเนี่ย นะครับผม นะครับนี่เป็นผงคุกลักนะพี่นะเนี่ย ผงคุกลัก นะครับนี่เหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มนะครับพี่หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะพี่เหรียญเนื้อทองแดงสวยๆนะพี่ดูดิ สวยๆคมๆนะครับผม ด้านหลังจะเป็นราหูนะพี่นะเนี่ยราหูเนี่ย นะครับผม ประมาณนี้นะพี่นะสนใจสอบถามเข้ามาได้นะพี่นะ น้องไม่รู้จะหยิบอะไรให้ชมเลยพี่ เอาอะไรดี พ่อโตนี่พ่อโตนะครับพ่อโตวัดพนัญเชิงนะพี่นะเหรียญโล่ พนัญเชิงเก่า นะครับเนื้อทองแดงนะพี่400 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง50 บาทนะพี่นะ เป็นลักษณะนี้นะพี่นะ พระพิจิตรนะพี่นะนี่พระพิจิตรนะครับ หลวงพ่อเงิน ปี242 43นะพี่นะหลวงพ่อเงินนะครับนี่ เสมาหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะนี่เหลี่ยม สวยๆนะพี่นี่โค้ดนะครับนี่โค้ดเด้งๆนะพี่นะ โค้ดเด้งๆนะครับผม โค้ดเด้งๆนะครับพี่นะสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม นี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับนี่พ่อแก้วเกสาโลนะครับปี19เนื้อทองแดงนะพี่นะนี่ นะครับสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับนี่สนใจก็นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะพี่นะเนี่ยรายการละ400 บาทนะครับวันนี้แบ่งปันนะ400 บาท นะครับค่าจัดส่ง50 บาทนะพี่นะ ค่าจัดส่ง50 บาทนะครับสวัสดีพี่ๆทั้ง91ท่านนะพี่นะนี่ ครับผม เหรียญกลมนะครับนี่หลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามนะพี่นะ ปีประมาณ2521อะไรราวๆนี้นะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้ พ่อสุดนะครับเหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดปี17นะครับนี่วัดกะหลง นี่ เนื้อทองแดงนะพี่นะนี่400 บาทนะครับผม ชมวันไหนบอกได้นะพี่นะคอมเมนต์บอกได้นะครับนี่ หล่อโบราณนะครับพญาเต่าเรือนนะพี่นะ พญาเต่าเรือน นะครับพี่ๆคอมเมนต์กันได้นะพี่นะ นะครับคุยคนเดียวเลยผมอะ อาจารย์นำนะครับวัดดอนศาลานี่พี่ เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะพี่นะ400 บาทนะครับจะส่ง50 บาทนะครับพี่เนื้อทองแดง นี่นะครับผม เขากว้างหลังเรียบนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ เหรียญกลมพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อแดง เหรียญหลวงพ่อแดงไว้เข้ามาได้อีก ครับผมนี่400 บาทนะพี่นะนี่จัดส่ง50 บาทนะครับผม เจริญพรล่างหลวงปู่ทิม นะครับ นะครับผม พอเดิมห่วงเชื่อมนะพี่นะนี่เหรียญนี้นะครับเก่าคลาสสิกเลยนะพี่ นี่ นะครับผม เสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่นี่เนื้อทองแดง จมูกสวยๆนะพี่นะ จมูกสวยๆนะครับนี่เสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะพี่นะนี่เหรียญกระไหลเงินกระไหลทองนะครับ พ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะนี่สวยๆนะครับ ลาภผลพูนทวี นะครับ เหรียญละ400 บาทนะครับพี่นะจัดส่งได้นะครับสอบถามได้นะพี่นะ ครบ8รอบนาคปกหลวงพ่อทิมนะครับ สนใจรายการใดสอบถามได้นะพี่นะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับผมทั้ง33ท่านนะพี่นะ พ่อโสธรสองหน้านะพี่นี่ หลวงพ่อปู่วัดกกกราก หล่อชินราชนะพี่นะนี่หล่อชินราชอินโดจีนนะครับ นี่น่าจะเป็นโซนทาง แบบเก่าๆหน่อยนะพี่นะทางโซนไอ้เชียงแสนอะไรไปงั้นนะพี่นะ นี่หลวงพ่อเดิมนะพี่เนี่ย หลวงพ่อไปวัดกำแพง นะครับผมวันนี้เอาสัก20 นาทีเนาะพี่เนาะหากสนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้เตรียมตัวมาน้อยนะพี่นะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ